สวัสดีนะคะนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องแห่งการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษา ห้า ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยครูสุภาพรรณ วงศ์สมบัติค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาศึกษาเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งอยู่ในมาตรฐาน ส ห้าจุดสอง ตัวชี้วัดที่ สี่ วิเคราะห์แนวทางและมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง อธิบายแนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ สอง วิเคราะห์แนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สาม เห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะในคลิปนี้เราจะศึกษาเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในประเด็นแนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนว่ามีวิธีการปฏิบัติอย่างไรกันนะคะนักเรียน การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นการดำเนินงานเพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีแนวทางการจัดการดังนี้ หนึ่ง การจัดการทรัพยากรดิน ดินเป็นปัจจัย การผลิตที่สำคัญในภาคเกษตรกรรมเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของมนุษย์แต่การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรทำให้เกิดการใช้ประโยชน์จากดินไม่เหมาะสมเกิดปัญหาดินเสื่อมโทรมการจัดการทรัพยากรดินมีดังนี้ หนึ่ง การฟื้นฟูและป้องกันดินสึกกร่อนพังทลายเช่นการทำนาขั้นบันไดในประเทศอินโดนีเซียและจีนการทำไร่องุ่นแบบขั้นบันไดในประเทศเยอรมนีการปลูกพืชคลุมดินโดยการปลูกหญ้าอย่างถาวร สอง การแก้ไขปัญหาดินที่มีปัญหาเช่นปัญหาดินเปรี้ยวดินเค็มดินทรายจัดและการปรับปรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์เช่น การใช้อินทรีย์วัตถุจำพวกวัชพืช หญ้าใบไม้แห้ง ใบไม้ที่ร่วง ฟาง มาคลุมผิวหน้าดิน และไถพรวนให้น้อยลง เพื่อลดการสึกกร่อนของดิน ช่วยให้ดินร่วนซุยและมีความชื้นค่ะ ดังภาพที่ปรากฏนะคะนักเรียน ภาพนี้คือการทำนาขั้นบันไดในประเทศอินโดนีเซีย และภาพนี้เป็นภาพการทำไร่องุ่นในประเทศเยอรมนีนะ ส่วนภาพนี้เป็นการแก้ไขปัญหาดิน โดยการนำฟางมาคลุมผิวหน้าดิน เพื่อใช้ในกระบวนการเพาะปลูกค่ะ สอง การจัดการทรัพยากรน้ำ น้ำถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อการทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันของมนุษย์ เช่น การอุปโภคบริโภค การเกษตรกรรม อุตสาหกรรม การคมนาคมขนส่ง การประมง การท่องเที่ยว ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ทำให้มีการใช้น้ำอย่างสิ้นเปลือง และขาดการควบคุมดูแลอย่างถูกวิธี ส่งผลทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมากมาย ดังนั้นการจัดการทรัพยากรน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยมีแนวทางดังนี้ หนึ่ง การบำบัดน้ำเสีย น้ำจากภาคครัวเรือน ภาคเกษตรกรรม และภาคอุตสาหกรรม เป็นการฟื้นฟูคุณภาพน้ำก่อนปล่อยลงสู่แหล่งธรรมชาติ เพื่อลดผลกระทบจากการเกิดน้ำเสีย สอง มีการวางแผนพัฒนาแหล่งน้ำให้เป็นระบบทั้งลุ่มน้ำ ปรับปรุงองค์กรในการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งน้ำให้มีระบบ การประสานงานและการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ สาม ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรักษาสภาพแหล่งน้ำด้วยการงดทิ้งขยะ มูลฝอย สิ่งปฏิกูล และน้ำโสโครกลงในแหล่งน้ำทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม สี่ ยุติการลุกล้ำป่าชายเลน และฟื้นฟูบริเวณเสื่อมสภาพให้กลับ มาดีเหมือนเดิม ดังภาพนี้เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงการจัดทำบ่อบำบัดน้ำเสีย ในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐอเมริกาค่ะ สาม การจัดการทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า การเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ป่าไม้ย่อมส่งผลกระทบต่อทรัพยากรอื่นๆด้วย คือทำให้ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าลดลง ส่งผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ เช่น ชนิดพันธุ์พืชและสัตว์ป่าเริ่มสูญพันธุ์ การจัดการทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า มีดังนี้ หนึ่ง กำหนดพื้นที่ป่าเพื่อการอนุรักษ์ เช่น ประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า วนอุทยาน สวนรุกขชาติ สวนพฤกษศาสตร์ สอง อนุรักษ์ความอุดมสมบูรณ์ของป่า เช่น การป้องกันไฟป่า การช่วยกันรักษาต้นไม้ ที่เป็นโรค รวมถึงการปลูกป่าทดแทน สาม ออกกฎหมายกำหนดสัตว์หรือพืชป่า ชนิดใดเป็นสิ่งหายาก ห้ามล่า จับ ทำลาย หรือซื้อขาย เช่น พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ของประเทศไทย ได้ห้ามการค้าสัตว์หรือซากสัตว์ป่าตามความตกลงระหว่างประเทศว่าด้วยการค้าสัตว์ป่าและซากสัตว์ป่า เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากทางราชการ ดังภาพนี้เป็นภาพตัวอย่างของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าของเรา และภาพนี้เป็นภาพของบรรดาสัตว์ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ สี่ การจัดการทรัพยากรแร่และพลังงาน การเติบโตทางเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ มีการนำทรัพยากรแร่และพลังงานมาใช้เป็นจำนวนมาก โดยไม่มีการควบคุมและป้องกันอย่างเหมาะสม อาจส่งผลกระทบต่อทรัพยากรอื่นๆได้ ซึ่งการจัดการทรัพยากรแร่และพลังงานมีดังนี้ หนึ่ง การหมุนเวียนกลับมาใช้และนำกลับไปผลิตใหม่ เช่น นำเศษโลหะ กระดาษ พลาสติก เศษแก้ว กลับไปผลิตใหม่ หรือกลับนำมา ใช้อีก เป็นการช่วยลดจำนวนขยะ และเป็นการยืดอายุแหล่งสำรองแร่ ที่ต้องขุดขึ้นมาใหม่ สอง ออกกฎระเบียบหรือกฎหมาย ส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน เพื่อให้มีการผลิตและใช้พลังงานอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพสูงสุด สาม การใช้พลังงานทดแทนหรือพลังงานหมุนเวียนแทนการใช้พลังงานจากน้ำมันที่กำลังจะหมดไป พลังงานทดแทน เช่น พลังงานจากแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานคลื่น พลังงานความร้อนใต้พิภพ พลังงานความร้อน จากมวลชีวภาพ ซึ่งพลังงานเหล่านี้เป็นพลังงานที่ใช้ได้ไม่มีวันหมดและไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ดังภาพนี้เป็นภาพตัวอย่างของโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพจากประเทศไอซ์แลนด์ เราจะพบว่าเกือบร้อยละ เก้าสิบ ของบ้านเรือนในประเทศไอซ์แลนด์นั้นได้ใช้พลังงานความร้อนใต้พิภพในการทำความร้อนภายในครัวเรือนค่ะ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ